สวัสดีครับ ผม Tomคนbaball ถ้าคุณอยากเล่นฟุตบอลให้เก่งเหมือนนักเตะอาชีพ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ทำให้ทีมเล่นได้ลื่นไหล เหมือนมีหัวใจเต้นอยู่กลางสนาม ถ้าคุณอยากก้าวข้ามคำว่ามือสมัครเล่น คลิปนี้คือคำตอบของคุณ ฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าใครยังไม่เคยติดตามผม อย่าลืมกดติดตาม ถ้าคุณอยากพัฒนาการเล่นฟุตบอลให้เหนือกว่าที่เป็นอยู่ 1. ฝึกกายภาพ ฐานรากของกองกลางรับ กองกลางรับต้องแข็งแรงและอึดที่สุดในสนาม เพราะคุณคือคนที่ต้องวิ่งมากสุด เริ่มจากการวิ่งแบบแอโรบิก 20-30 นาที ฝึกหัวใจและปอดให้ทน ต่อด้วยเวททรีนิ่งขา คอ และบาลานซ์ร่างกาย เช่น Squat Lunges Plank Side Plank เสริมด้วยสปรินต์ระยะสั้น 10-15 เมตร ฝึกสปีด และแรงระเบิดตอนแย่งบอล ทุกวันซ้อมต้องจบด้วยการฝึกบาลานซ์และความแข็งแกร่ง เพื่อให้ร่างกายรับแรงปะทะได้ทุกจังหวะ 2. เข้าใจเกม หัวใจของตำแหน่งนี้ จำไว้เลย กองกลางรับคือสมองของทีม เวลารุก หน้าที่ของเราคือ เชื่อมเกมจากบล็อกรับไปสู่บล็อกรุก เราต้องยืนถูกที่ รออยู่ตรงกลาง และเชื่อมเกมให้ไหลลื่น เพราะถ้าเราช้า เกมทั้งทีมจะสะดุดทันที เวลารับคือหน้าที่อันดับหนึ่งที่ต้องโฟกัส ต้องอ่านเกมให้ไว ปิดช่องไม่ให้คู่แข่งแทงทะลุได้ ฝึกการสแกนสนามก่อนคู่แข่งจ่ายบอล และการเคลื่อนปิดพื้นที่ 2-3 เมตรขึ้นหน้าให้เร็วที่สุด จำไว้ อย่าวิ่งมั่ว แต่ต้องอ่านเกมให้ขาด 3. ฝึกประกอบบอล จังหวะ และการตัดสินใจ กองกลางรับที่ดีต้องคุมบอลได้ทุกสถานการณ์ เริ่มจากฝึกเปิดบอลสั้นและยาว สั้นเพื่อเชื่อมเพื่อนใกล้ ยาวเพื่อเปลี่ยนแกนหรือสวนกลับไว เน้นจ่ายออกซ้าย ขวา หรือสลับแกนในจังหวะเดียว ต่อด้วย ฝึกท่า half turn หรือการเทิร์นบอลเร็ว เมื่อได้บอลแล้วเปิดร่างกาย รับในมุม 45 องศา จะช่วยให้มองเห็นทั้งซ้ายและขวา และฝึกมองก่อนได้บอลให้เป็นนิสัย ก่อนบอลมาถึง คิดไว้เลยว่าจะเล่นเพลย์ต่อยังไง จ่าย หรือแตะ หรือหมุนหลบ คิดก่อน แตะก่อน คือสิ่งที่ทำให้นักเตะระดับโลกต่างจากคนทั่วไป 4. ฝึกการเคลื่อนไหวในเกมจริง กองกลางรับต้องเคลื่อนที่ชิดจังหวะเกม ฝึกเปลี่ยนสปีดวิ่ง ช้า เร็ว หยุด เปลี่ยนทิศ ฝึกวิ่งซ้อนหลังเพื่อน เวลาทีมเติมเกม เพื่อป้องกันการโดนสวนกลับ และฝึกรับบอลแล้วจ่ายในจังหวะเดียว เพื่อเร่งสปีดของทีม อย่าลืมนะครับ สื่อสารกับกองหลังและกองกลางข้างๆเสมอ คุณคือคนที่เชื่อมทุกตำแหน่งเข้าด้วยกัน 5. หาสไตล์ตัวเองให้เจอ อย่าซ้อมแบบใครทั้งหมด แต่ให้ดูแนวคิดแล้วดึงสิ่งที่เหมาะกับเรา ดูโรดรี้ของแมนซิตี้เรียนรู้เรื่องการยืนตำแหน่งและความนิ่ง ดูคามาวินก้าของเรอัลมาดริดเรียนรู้สปีดและความหลากหลาย ดูเดคลอนไรซ์ของอาร์เซนอลเรียนรู้พละกำลังและความดุดัน นำทั้งหมดมาผสมให้เข้ากับสไตล์ของเราเอง เพราะสุดท้ายกองกลางรับที่ดี ไม่ใช่แค่คนที่แย่งบอลเก่ง แต่คือคนที่ทำให้ทีมเล่นได้ง่ายขึ้นทุกคน ขอบคุณที่รับชมครับ สงสัยอะไรเกี่ยวกับฟุตบอล คอมเมนต์สอบถามผมไว้ได้เลยนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ